ยกตัวอย่างเพียงแค่หนึ่งสินค้าที่ RCB หรือว่า RCB นั่นเองนะคะ แล้วก็ รอบนี้สำหรับ
เป็นไงครับสีนี้โดนไหมครับน้องตา
ตายนอนแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ตายครับ
ยังไม่ตายนะสีม่วง อยากรอ มาแล้วนะครับมาแล้ว
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track.
สวัสดีครับพบกับช่อง TM Moto Bike นะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทุกคนนะครับที่เราเดินทางมาตั้งแต่จังหวัดยโสธรครับกำลังจะไปสนามช้าง มาน้องคนแรกครับอันนี้คือเป็นน้อง สุดหล่อสุดในกลุ่มครับ น้องตา
สวัสดีครับ
โสดด้วย
สวัสดีครับช่องแอมนิพิพลนะครับ
<laughs> ฝากช่องก่อนเลย
ฝากช่องนะครับฝากช่องครับ
ตั้งแต่ขี่มาวันนี้ไม่มีสายซ้อนนะวันนี้มาคนเดียวนี่แปลกมากเลย
เฮ้ย นานแล้ว
หรือว่าหาข้างหน้าครับตอนนี้
ไปหาข้างหน้า
<laughs> เอาพี่ตี้
มีความรู้สึกไงบ้างครับในสนามวันนี้ครับ
สนามตอนนี้เหรอ ตอนไหนมันจะถึง
สักพัก
น่าจะถึงสนุกครับสนุกขี่ครบรถ ไม้มันขี่เอนดูโรมา หลุมเขาไม่ได้เรียกหลุมครับ ก็เรียกหลุม ตกบ่มีลมครับตกพุ่งเลย
ตาย
รอรถที่พุ่งแน่นอน
ตรงนี้ไม่ดีครับ ถ้าคันนี้เข้าโรงแรมก็ชัดแน่นอนครับรีสอร์ทตามอะไรเงี้ยชัดแน่นอนนะครับไปกับเด็กแน่นอนนะครับ
หมายหัวไว้
คันนี้สุดจริงครับ แต่งประมาณ1 ล้านครับคันนี้ ดูปั๊มครับ
ระวังหาย <laughs> จอดไม่นานระวังหาย
ระวัง นี่เจ้าของรถครับหล่อจริง แต่งเท่าไหร่พี่แต่งเท่าไหร่แล้ว
น่าจะ700,000อยู่มั้ง
โอ้โหสุดจริงๆเต็มลำ เต็มน้ำมันยังพี่
เติมแล้ว
เติมแล้วใช่ไหม เติมแล้วใช่ไหม
<laughs>
นึกว่ายังไม่เติม เดี๋ยวผมพามาดูมาเก็ตเมืองยโสธรนะครับ
มาร์เก็ต
สวัสดีครับพี่ มาเก็ตยโสธร
เป็นหมดเลยครับ Hello hello
What's your name? What's your name?
มาเก็บ
มาเก็บนะครับมาเก็บนะครับบราซิลนะครับสุดยอดมากหล่อมากเลย
ดิสสด <laughs>
สุดยอดมาก อยากจะปรุงไหม ครับนักแข่งคนหนึ่งครับวันนี้
อาชีพ
วันนี้เราจะไปสนามเป็นไงครับแข่งเรื่องไหนครับวันนี้
ไม่แข่ง
นี่มาจากประเทศอะไรครับ
ตุรกี
ตุรกีนะครับตุรกีนะครับชื่ออะไรครับพี่
ที่นั่นครับ
พี่นัทครับ ถ้าสังเกตเห็นไปโคราชนะครับเขาไม่ได้ไปหาเมียครับ
เอา
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่สนามช้างนะครับผม
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
นี่นะครับเราก็ถึงที่สนามช้างนะครับเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเจอคน กำลังขี่รถมานะครับ ตอนนี้ทุกคนในประเทศไทยมารวมกันที่จุดนี้นะครับในวันแข่งของ MotoGP นะครับ อลังการมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะถ่ายรูปรวมกันทุกคนนะดูนักท่องเที่ยวไปก่อนนะช่วงนี้ โอเคครับผม
เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศข้างในเนาะ นี่ยังเกาะ
นี่เราถึงลานจอดรถนะครับบิ๊กไบค์นะครับวันนี้พันคันนะวันนี้ เอาไอ้พ้น
เอา แกก็จะงงใครบ้าง
ไหนทีมงานเราโน่น ทำไมอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ลานจอดรถบิ๊กไบค์นะครับมองบรรยากาศรอบๆนะครับนี่กลุ่มของเรานะครับบิ๊กชีไรเดอร์ มองไปรอบๆครับโอ้โห มีแต่คันโดนใจใช่ไหมฟังเนี่ย
เนี่ยซุปเปอร์เล่ก่อนเลย ให้พีก่อนเลยให้พีก่อนเลย
นะครับตอนนี้เราจะถ่ายรูปรวมกันก่อนนะครับผม เดี๋ยว สักพักหนึ่งเราจะเข้าไปชมในงานกันนะครับโอเค เฮ้ย นึกถึงเลย ครับ CBR 1000 SP นะครับบิ๊กไบค์คันแรกของผมนะครับ นี่สีม่วงสีม่วง
วันม่วง
โอ้โห
ตานอน
โอ้โห สุดจริงๆ
มาแค่นี้เขาได้หลายคลิปลง channel แล้ว
เป็นไงครับสีนี้โดนไหมครับน้องตา
รถตานอนแล้วแต่เขายังไม่ตายครับ
โอ้โห ยังไม่ตายนะสีม่วง
ตัดหัวไปหนึ่ง
อ๋อ
งอกออกมาอีกสองไงก็ให้ได้
ฝากช่องนะฝากช่องพี่ครับ
channel อะไร
เป็นไงพี่ฟาร์มวันนี้ จะออกคันไหน
อากาศดีมากครับ เดี๋ยวน่าจะขโมยไปกลับบ้านสักคันหนึ่ง
ครับเจ้าหน้าที่ดูแลเต็ม
แต่ไม่น่าจะพ้นคุณตำรวจข้างหน้างาน
ไป ตอนนี้ครับเราก็เข้ามาในสนามช้าง International นะครับ
เฮ้ยกล้องเขาหัน
โล วันนี้มีไกด์นำทางนะครับผม เราต้องไปไหนบ้างครับตอนนี้
เดี๋ยวเราจะมาเป็นชมสาวก่อนครับแก้เหนื่อยอันดับแรก
อันดับแรกนะครับ
หาสาว
ขับรถมานานนะครับต้องไปดูสาวก่อนครับ อย่าเพิ่งไปดูรถนะครับ มาดูสาวก่อน
รถดูว่าตลอดทาง
<laughs> อันนี้ก็คือคนถือร่มให้นะเป็นไงครับ
สบายไหมคะ
วันนี้เรา เพศ แล้วก็ รถของสำนักงานแต่ของแต่ละท่านนะครับได้มาอวดสีที่วันนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็ด้วยแล้วก็ รุ่นละ9รางวัลนะครับตามที่เราจะประกาศวันนี้แต่ส่วนของตัวแดกเนี่ยเราจะเก็บ
เราจะให้มาร์เก็ตยโสธรครับ นั่นแหละนั่นแหละขยับไปอีก นะครับทีมยามาฮ่า
ยามาฮ่าโคตรดีครับ
เย็นมากนะครับทีมยามาฮ่า ห้องแอร์เลยนะครับ เฮ้ยถ่าย ที่ยามาฮ่า ดูรถ อันนี้เป็นรถที่มีการจัดจำหน่ายตั้งแต่ segment ของ R15 ถึง R1 นะครับข้างหลังเรานะครับจะเป็น M1 นะครับ เป็นรถที่ใช้แข่งระดับ MotoGP นะครับแล้วก็อีกซ้ายมือครับเล็กไปนิดนึงนะครับ ขยับมาตรงนี้ น้ำพอดี นะครับนี่คือรถแข่งในระดับ MotoGP ครับ M1 ยอดมาก อันนี้เป็นกิจกรรมเกม test drive นะครับ ก็คือภาพและความเป็นจริงนะก็จะเป็นแบบการควบคุมรถเลยครับ สุดยอดมากครับของรถยามาฮ่า
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.